ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะนะคะได้แล้วก็มาถึงดงไผ่ค่ะนี่ อันนี้เป็นดงไผ่หวานนะคะ อาการดีขึ้นค่ะ นะคะเมื่อนี้ว่าสิมาขุดต้นไผ่นะคะไปปลูกนะคะ สิเฮ็ดเป็นอ่า สวนไผ่หวานลืมแรงนะคะนี่มีกอไผ่หวานหนึ่งกอ อ่าสองกอสามกอ สี่กอ ห้ากอหกกอเจ็ดกอนะคะ อ่าสิลองเบิ้งค่ะสิลองมาออกกำลังกายเบิ้งเนาะค่ะเมื่อยก็สิเศร้าก็สิพักเนาะค่ะส่วนอันนั้นเป็นไผ่กิมซุ่งค่ะ พี่น้องพี่ ไผ่กิมซุ่งมีนอบ่คันมีนอก็สิซับไปบ้านพักโอ้ยพุ่นน่ะนอขึ้นไปหมดแล้วพุ่นพี่น้องพุ่น โอ้ยนอยาวพุ่นแล้วพุ่นโอ้ยนอยาวขึ้นไปหมดแล้วค่ะพุ่นน่ะ สีส้มๆพุ่นเต็มอยู่ นอยาวหมดแล้วค่ะโอ้ย นึกว่ามันจะบ่มีนอบ่ได้แท้มันนอยาวแล้ว นี่นอสั้นๆเพิ่นนี่โอ้ เดี๋ยวกลับบ้านพักจะเอาไป ให้แม่ครัวแกงสู้ลูกๆกินอยู่ค่ะอาทิตย์หน้าคงจะได้เจอกันนะคะพุ่น นอยาวมาแล้วโอ้สิซับออกอยู่ค่ะ เออมันหลายโพดเพียมันหกโพดนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ